ดังมาเสีย
ไปไหนกันมา
ไปซื้อของอยู่ไปสอง
เออแล้วนั่นมาอย่างที่สั่ง
ไอ้เม็ด
ไหนว่าเม็ดไหนว่าอะไรอ่ะ
เม็ดยังไม่มาครับ
สั่งหรือยัง
นี่รอนานแล้วเนี่ย
นี่สั่งหรือยังหรือยังไม่ได้สั่ง
สั่งแล้ว
นี่ วันนี้เราอยู่กับช่างกุยและช่างปอนนะครับโอ้ช่างปอนนี่ท่าทางเหมือนเพิ่งตื่น คารอยอม โอ้วันนี้เป็นอะไรกันอีกนี่เสื้อตัวนี้ขายไหมนี่กุย เนี่ยเสื้อตัวนี้
ขายทำไม
ปอนไปเติมลมให้ยายหน่อยดูด้วยนะส่วนมากไม่ค่อยแบนเท่าไหร่หรอกแกจะ แบนไม่แบนแกก็จะชอบเติมอย่างนี้แหละ เอาแกะมาดีๆ วันนี้เราอยู่กับช่างกุยนะครับโอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันว่ะกุย ลูกพี่มัวแต่ไปพิจิตรว่ะ
อ๋อลูกพี่ไปพิจิตรเนี่ย
ไปชิงแชมป์
กินไม่ดูเด็ก
จักรยานดาวฮิลสนามที่สี่
กินไม่ดู
ได้ที่สี่กับที่ห้ามาในทีมเราอ่ะ อ่าแกะมา โอ้ มันหล่อเว้ยใส่ชุดนี้
พร้อมสู้รบกับช้างแล้ว
<laughs> ไปสมัครทหารไปกุยไป
อืมตีดาวกับเขมร
เออ แกะอีกแล้ว แกะอีกแล้ว
ไม่ต้องเซ็
ปอนไม่ต้องเอาเงินยายมาโยเต้บัตร ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาขาประจำ เดี๋ยวแน่นเฮ้ยบาทมันแน่นแล้วจนจะระเบิดแล้ว บาท
เครื่องกำลังร้อนอยู่
มันเป็นยังไงมันดังนี่
ดัง ดังโคตรแรงเลยอ่ะ
เออ ปอนไอ้กากหมูที่เอามาให้ล่าสุดไม่อร่อยว่ะ
อันนั้นเห็นพากันทำผมไม่รู้มันเป็น
เออไม่อร่อยแต่ไอ้ชุดแรกอร่อย ขายไม่ได้เลยชุดที่สองอ่ะ เลิกไปหรือยัง เออไม่ต้องไปหรอกอยู่กันนี่แหละอยู่กันทีมงานนี่แหละ
เออ
เอาอย่างที่เคยตั้งนั่นแหละ
เราของดู
ให้มันเย็นก่อนนี่
เครื่องมันร้อน
เออให้มันเย็นแป๊บหนึ่งก่อน อ่าไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งนะครับวันนี้ โอ้วันนี้ เงยหน้ามาดิ โอ้ เจ้าปอนปอนนะครับ